สวัสดีค่ะ วันนี้สิตำเส้นแก้วกินกับหมูยอแคบหมูแล้วก็ไข่ต้ม มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน เริ่มต้นที่ เอากระเทียมใส่ลงไป 3-4 กลีบค่ะ แล้วก็พริกแดงจินดาสด ไผมักพริกแห้งใส่พริกแห้ง มักพริกสดใส่พริกสดค่ะ น้ำตาล 1 ช้อนพูนๆ แล้วก็ผงนัว ตำพริกให้แตกค่ะ ตำพริกแตกดีแล้ว เอามะเขือเล่นใส่ลงไป บ้านนี้มักมะเขือเล่นเนาะค่ะ ก็จะใส่หลายเติบ ตำให้แตกค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ 1 ทัพพีครึ่ง แล้วก็น้ำปลาครึ่งทัพพี บีบบักนาวใส่ 1 ลูกครึ่งค่ะ ปริมาณบักนาวแล้วแต่มักเนาะพี่น้อง ถ้ามักเปรี้ยวเราก็ใส่หลายขึ้น หรือมักบ่เปรี้ยวก็ใส่ลดลงค่ะ มื้อนี้มีปูนาดองนำ ใส่ลงไปสักสองโตค่ะ ตำโคเล่โคเล่ให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ แล้วก็ลองชิมรสเบิ่ง ได้รสที่ถูกใจแล้วค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน เค็มมาครบรสแล้ว เอาเส้นมะละกอใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยเส้นแก้ว เส้นแก้วนี่ลวกให้สุกแล้วค่ะ เอามะเขือเปราะใส่ลงไปสักสองสามลูก ใส่มะเขือเปราะสุกลงไปนำค่ะ น้ำลายเริ่มแตกแล้วพี่น้อง มาฮอดตอนนี้ ตำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หอมหอมพี่น้องตอนนี้ ลองชิมเบิ่งอีกทีค่ะ ชิมหรือกินบ่ฮู้พี่น้อง เอาเป็นคำเลย เปรี้ยวไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวสิเติมปลาร้าลงไปอีก ตัดเปรี้ยว คนเล่คนเล่แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวมาจัดเครื่องเคียงเลยพี่น้อง มื้อนี้มีหมูยอค่ะ มีไข่ต้ม แล้วก็แคบหมู จัดส้มตำลงไปเลยค่ะบัดนี้ ครกนี้ก็กินสองคนค่ะ กับหลานชาย แซ่บหลาย กินไปเลียมือไป ชิมอีกแล้วพี่น้อง เอิ้นว่ากินดีกว่าเนาะ มาเด้อ ไผอยากกินนำบัดนี้ เส้นแก้วเวลาเคี้ยวสิได้ความกรุบความกรอบค่ะ ตำใส่เครื่องส้มตำนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่พี่น้อง ถือว่าแซ่บเลยล่ะ หมูยอ กับแคบหมูนี่ หรือว่าไข่ต้มมายิ่งเข้ากันกับส้มตำเนาะ มามาพี่น้องกินนำกันค่ะ ตำเส้นแก้ว รสนัวๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อ มา